เมื่อวันก่อนนะครับ ผมได้เช่าพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินกรุวัดขวางนะครับ พิมพ์แป๊ะยิ้มมาได้อีกองค์นะครับ พระองค์นี้เป็นลักษณะพิมพ์ปากยิ้มนะครับ เป็นพระที่ผ่านการล้างผิวมานะครับ และก็เป็นพระที่ผ่านการใช้มาด้วยนะครับ การล้างผิวของเขานะความเข้าใจผมนะเขาน่าจะเอาไปถูกับผ้านะครับ จะสังเกตว่าบริเวณที่นูนเนี่ยเห็นไหมครับ จะลักษณะผิวเนี่ยก็จะมีลักษณะเปิดๆไปนะครับ ซึ่งผิดธรรมชาติของพระหล่อนะครับ ก็น่าจะไปถูกับผ้านะครับ ซึ่งพระองค์นี้ก็คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินกรุวัดขวางพิมพ์แป๊ะยิ้มนะครับ หรือ พิมพ์แป๊ะยิ้มปากยิ้มนะส่วนตัวผมแบ่งพิมพ์แป๊ะยิ้มปากยิ้ม ส่วนอีกพิมพ์นึงนะครับ เป็นพระที่ผ่านการล้างผิวเหมือนกันนะครับพระองค์นี้เป็นพิมพ์ปากหุบนะครับ ซึ่งลักษณะพิมพ์พระเนี่ยเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ต่างตรงที่ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินกรุวัดขวางพิมพ์แป๊ะยิ้มปากยิ้มองค์พระเนี่ยก็จะล่ำกว่านะครับ ส่วนปากหุบนี่องค์พระจะดูยืดนะครับ ที่สำคัญเนี่ยปากของท่านเนี่ยปากยิ้มนี่จะมีลักษณะเบิกกว้างนะครับ ปากหุบก็มีลักษณะแค่เส้นขีดแค่นั้นเอง โอเคนะครับ วันนี้นะครับ องค์นี้คือผมเคยอัดคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ วันนี้เรามาดูพิมพ์แป๊ะยิ้มองค์นี้นะครับ เป็นลักษณะผ่านการล้างผิวมานะครับ ก็คือไปถูกับผ้ามานะครับ เรามาดูพระองค์นี้กันนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินกรุวัดขวางพิมพ์แป๊ะยิ้มปากยิ้มองค์นี้นะครับ ถือว่าได้ผิวมาในสภาพผ่านการใช้มานะครับ แต่พิมพ์พระเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลยมีความคมชัดจริง โดยเฉพาะริ้วจีวรด้านนี้ไหมครับดูง่ายมากๆเลย ลักษณะเส้นข้างในนะจะมีลักษณะเส้นขีดนะเป็น ลักษณะ การ เรียกอะไรนะกำหนดคือการแกะพิมพ์นะครับ จะมีลักษณะเส้นขีดในซอกแขนหนึ่งเส้นนะครับ และก็บริเวณนี้หนึ่งเส้นนะครับ จะมีลักษณะแบบนี้ทุกองค์นะครับสำหรับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินกรุวัดขวางพิมพ์แป๊ะยิ้มนะครับ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพิมพ์พระค่อนข้างจะสวยมากๆเลย ธรรมชาติโลหะเนี่ยครับดูง่ายจริงๆนะครับ คือลักษณะเหมือนก็ไปถูกกับผ้านะครับ จะเกิดออกไซด์ที่ผิวพระเห็นไหมครับ ถือว่าเป็นธรรมชาติอยู่นะครับ เห็นไหมครับ เป็นพระองค์นะครับที่พิจารณาง่าย แต่ว่า ธรรมชาติพระเนี่ยโดนทำลายโดยการเอาไปขัดกับผ้านะครับ ผมโคตรเสียดายครับพระองค์นี้ถือว่าถ้าว่าผิวเดิมๆนะผมว่าสวยมากๆเลย วันหน้าผิวพระจะออกน้ำตาลเข้มนะครับ เกือบดำนะครับเห็นไหมครับ เป็นพระที่ เขาลงกรุนะครับพระองค์นี้เป็นพระลงกรุนะครับ ตามซอกนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูดีก็จะเห็นคราบหินปูนยังมีอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ยังมีอยู่นิดหน่อยนะครับบริเวณฐานพระด้านหลังเห็นไหมเป็นคราบหินปูน ซึ่งก็เรียกว่า คือพระเนี่ยเขาบรรจุในไหนะจะเห็นคราบหินปูนแบบนี้ทุกองค์นะครับ โอเคนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินกรุวัดขวางองค์นี้นะครับ ถือว่าเป็นพระองค์นะครับที่พิจารณาง่ายนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากเช่าบูชาพระเครื่องที่ผมมีอยู่นะครับ ขอให้เพื่อนๆสแกน QR Code ไลน์ทักมาสอบถามได้นะครับ หรือโทรศัพท์มาสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ